งานคดีอาญานะครับ เดี๋ยวไปกับทางพนักงานสอบสวนผู้กำกับโชค แล้วก็ทาง ผู้กำกับสองจิตก็เดี๋ยวจะอำนวยความสะดวกนะครับ มีอะไรไม่สบายใจไหมวันนี้ครับ
ไม่มี
ไม่มีเนาะ แล้วก็ได้ ผู้เสียหายทั้งหมด100ก็ของ
119
ใช่นะครับที่คร่าวๆนะครับ ผู้เสียหายในคดีของแอนนาเนี่ย119 คนอันนี้ต้องรู้นะครับ
มันลอยมันลอย
แล้วก็ความเสียหายทั้งหมดประมาณ111ล้านบาทนะครับข้อหาก็คือได้แจ้งไปแล้วนะครับ คือเกี่ยวกับเรื่องฉ้อโกงประชาชนมันจะเข้ามาตรา 83 และ 343 ของปอาญานะครับ ทางแอนนารับทราบนะครับ แล้วก็จะมีพรบคอมมาตรา 14 นะครับวรรค 1โดยทุจริตโดยหลอกลวงเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือ ทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับ เป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการหนึ่งหรือประการใดนะครับ อันนี้ก็ทั้งหมดเรามาแบบทั้ง ประเทศ เรารวมเคสดีทั้งประเทศนะครับ ทั้งหมดของแอนนาเนี่ยนะครับผู้การก็รวมมาทั้งประเทศ ก็ประมาณเกือบ 6,000 แผ่นนะครับ ก็เดี๋ยวก็เช้านี้ต้องไปเช้านิดนึงนะครับรบกวนเราต้องไปเช้าเพราะว่าต้องเดินทางไปอีกนะครับ ไปที่สำนักงานอัยการคดีอาญานะครับท่านอัยการสำนักงานคดีอาญานะครับโอเคนะครับ
เราดีใจกับการขายดีอะค่ะ จนลืมไปว่าความขายดีนั้นขายดีจนขาดทุนหรือว่าขายดีจนได้กำไร เราไม่ได้ทำบัญชีเอาไว้เหมือนพี่ขายดีทุกวันเนี้ยพี่ก็รู้สึกอุ้ยขายดีจังเลยเดี๋ยวต้องจัดโปรโมชั่นอีกลูกค้าจะได้กลับมาซื้ออีกเราก็คิดแค่นั้น ซึ่งมันเป็นความคิดที่สั้นไป ในวันที่เรามีเงินอยู่ตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยเราทำได้นะเราสามารถทำได้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอวันหนึ่งอ่ะอันนี้นาเล่าก่อนนะคะว่านานัดลูกค้าส่งทองเนี่ยประมาณ2เดือน3เดือนเพราะว่านามีออเดอร์ทุกออเดอร์รวมกันเนี่ยประมาณ 50,000 ออเดอร์ในแต่ละเดือน 30,000 ออเดอร์ขั้นต่ำ ดังนั้นเนี่ยนาส่งไม่ทันนาจะบอกลูกค้าว่าภายใน3เดือนเนี่ยเราได้รับสินค้าทุกอย่างใครไม่รับอะไรก็ทักมาได้ขาดคอลลาเจนขาดโปรตีนขาดทองหรือว่าใครได้รางวัลจากนาเราไม่ได้รับเนี่ยทักมาได้ตลอดเพราะว่าทีมงานเรามีแค่5คนเราก็ทำแบบเนี้ย5คนแต่ลูกค้า 30,000 มันก็โอกาสตกหล่นมันก็มีอะค่ะแล้วก็ ด้วยหลายๆอย่างพอถึงเวลาเนี่ย พอระยะเวลาผ่านไปตอนเรารับมาเนี่ยทองมันบาทละ 27,000 เราขาย 22,000 ซึ่งขาดทุน 5,000 เราคิดว่า 5,000 ในจำนวนต่อให้เราขาดทุน50คนเราก็ยังกำไรอยู่เพราะเรายอดรวมทั้งหมดในการขายสินค้าเราเกือบ10 ล้าน มันก็ยังโอเคนะว่าถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราขาดทุนหลักแสนมันโอเคไม่ได้เป็นปัญหาแต่พอมาถึงวันหนึ่งที่ทองหายไป5ล้านพอมาวันที่จากทอง 27,000 กลายเป็น 34,000 อันเนี้ยมันหนัก ซึ่งเราก็ทู่ซีในการที่จะส่ง เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรส่งเราถ้าแอนนาย้อนเวลากลับไปได้แอนนาจะไม่ส่ง แล้วก็คืนเงินเขาไปเลย แล้วเราก็บอกเขาไปว่าเราต้องขอโทษที่เราทำให้เกิดปัญหา แต่เราทู่ซีในการส่งไป2-3 เดือน มันก็ทำให้เราขาดทุนหนักแบบหนักมาก ค่ะ
ในส่วนของ ผู้เสียหายที่เราบอกว่ามันมี100 กว่ารายเนี่ยครับ
ค่ะ
เรามีการคืนเงินหรือ
มีค่ะเรามีหลักฐานการเยียวยาและการคืนเงินค่ะ
เยียวยาอะไรไปหรือยัง
แต่ว่า
ตอนนี้เหลือประมาณกี่รายครับที่ยังอยู่ใน
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าแอนนาคืนไม่ครบทุกคนแอนนากระจายคืนไปเรื่อยๆ ตามรอบระยะเวลาการส่งของ เหมือนรอบใครเหมือนรอบส่งวันที่1 มกราอย่างเงี้ยเราก็ส่ง1 มกราก่อน เราก็จ่ายทาง1 มกรา2เราก็จ่าย2ก่อน หรือว่ายอดใครที่ไม่มากจริงๆเราก็จะปิดให้ก่อนนะคะ
ตอนนี้เหลือรวมๆแล้วประมาณกี่คดี ที่มีผู้เสียหาย
ก็ยังเหลือเยอะอยู่ค่ะ ก็ต้องยอมรับว่ายังเหลือเยอะ เพราะว่าเราก็เพิ่งมาลุกขึ้นสู้จริงๆก็มกราที่ผ่านมา เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย แทบจะไม่อยากมีชีวิตแทบจะไม่อยากจะยืนอยู่ในสังคม ไม่อยากเจอใครหลบตัวอยู่ในบ้าน เพราะว่ากลัวว่าออกมาแล้วจะต้องเจออะไร แล้วก็ปีที่แล้วมีโดนขู่ฆ่า มีคนโพสต์รูปปืนบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน มีคนบอกว่าเดี๋ยวจะเอาผู้ใหญ่ หลายๆคนเนี่ยมาจัดการอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบทำไมแบบ เฮ้ยการเป็นหนี้มันหนักเนาะ นี่เราเป็นหนี้แบบทำไมเราเจออะไรหนักขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าแบบมันไม่อยากตื่นมันคุณพี่แต่ละวันอะอยากกินยานอนหลับเยอะๆแล้วก็ไม่ต้องรับรู้อะไรจนที่ผ่านมารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้ต่อไปเรามีแต่แย่นะจนร่างกายเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากอะค่ะ
แอนนาแล้ววันนี้ครับทางเจ้าที่ได้มีการเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาในส่วนของเราเองเนี่ยเรา จะมารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยยอมรับหรือจะปฏิเสธครับในคดี
แอนนาต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าแนวทางการต่อสู้เนี่ยแอนนาไม่มีเจตนาที่จะฉ้อโกงใคร ส่วนในเรื่องของค่าเสียหายแอนนายินดีรับใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแบ่งเป็น2 part นะคะว่าในเรื่องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย ยังไงยังไงแอนนาก็อยากรับใช้คืนทั้งหมด เพราะว่าเขาจ่ายเงินมาเขาก็ควรจะได้เงินคืน แต่ในข้อหาฉ้อโกงประชาชนแอนนามองว่ามันก็ค่อนข้างหนักไปสำหรับตัวแอนนาเอง เพราะว่าถ้าแอนนามีเจตนาจะโกงเนี่ยแอนนาได้มาเป็น100 ล้านแอนนาบินแต่วันแรกเลยนะคะ แต่นี่แอนนาซื้อทองไปเกือบ500 ล้านนะคะคุณพี่คิดดูว่าเงินเข้าบัญชีแอนนา700 ล้าน ซื้อทองไป500 ล้าน ผลิตสินค้าไปเกือบ200 ล้าน แล้วอะไรคือเงินที่แอนนาเอาไปใช้เอง ดังนั้นแอนนาคิดว่าด้วยหลักฐานตรงนี้มันก็เป็นข้อต่อสู้ได้ในชั้นศาลนะคะว่าเราก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะคดโกง หรือถ้าแอนนาจะหนีตำรวจไม่ได้กักขังแอนนาหรือว่าไม่ได้มีออกให้แอนนาห้ามออกนอกประเทศนะคะแอนนาไปดูสินค้าที่จีนจนกลับมาอีกรอบแล้วด้วยซ้ำแอนนาก็ยังกลับมาแอนนาไม่ได้หนีไปไหนเพราะว่าเราหนีใครไม่ได้ เราหนีสังคมไม่ได้ เราก่อปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหาค่ะ
ขอบคุณครับ